นี่ย้อนรอยนะเคราอะ
เครา
เครา
ทายคำที่ขึ้นต้นด้วยรอเรือ
ร้อน ร้อนรถ ร้อนเร็ว
รถคันนี้มัน
แรงร้อนแรง
เออเอ อโหเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนกลัวตลอดอะ
รุกรีรุกรน
เออ กลัวแบบเฮ้ย
ผมว่าเกมนี้ไอ้เฟิร์สเล่นไม่ได้พี่ กลัวหวาดกลัว
หวาดหวาดอันเนี้ยหวาดมาแล้วต้องน่าจะรู้แล้วแหละ
ระแวง
เออโอ้โหอันนี้ง่ายเลยที่เป็นกูเป็นบ่อยอะ แบบอย่ามายุ่งได้ไหม
อะไร รั่วเหรอ รำ
ลำเออโหเพลงเราอะ
รำคาญ รอ
ครับ ในโทรศัพท์มือถือแอป เชะเชะ
ถ่ายรูปไง
แต่ไม่มีคำแรกมีคำว่ารูป
รู
รูปไงรูปอะไรล่ะเนี่ย
รูปรี
เออแปลว่าอะไรใช่ไหมอ้าว เอาอีกแล้วนะเดี๋ยวแม่งเหมือนตอน
อ๋อ รูปรี อะไรอะไรอ่ะ โอ้โห
นี่ย้อนรอยนะเราอะ
เรา
เครา
เคลา ใช่เหรอ เคลา
มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ผมทำให้พี่ทำได้
ไหน เขา และนี่คือตำนานใหม่ครับโอ้โห รูปลี
Candy of the Week.